สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอขอบคุณสำหรับการติดตามที่ช่องสัมผัสผี เมื่ออาทิตย์ที่แล้วดิฉันนั้นได้ไปซื้อตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มา เนื้อไม้นั้นก็สีน้ำตาลแก่ ลงเลคเชอร์สวยงามมาก หลังจากที่เคลื่อนย้ายเอาตู้ใบเก่าออกไป ตู้ไม้ใหญ่ใบนี้ก็ตั้งเด่นอยู่ปลายเตียง ดูมันเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องของเรามาก เพราะว่าดิฉันชอบของอะไรที่ทำมาด้วยไม้ แถมมันยังใส่ของได้เยอะอีกด้วย มีช่องเล็กๆเต็มไปหมด แต่สิ่งที่เริ่มจะแปลกๆก็คือ ถ้าไปยืนใกล้ๆตู้ ก็จะได้กลิ่นเหมือนกับน้ำอบไทย ลอยมาเข้าจมูก บางทีก็ได้กลิ่นเหมือนกับน้ำหอมอะไรสักอย่าง มันเหมือนกลิ่นหอมนั้นลอยออกมาจากเนื้อไม้เลยทีเดียว ซื้อมาวันแรกหลังจากที่เอาบรรดาเสื้อผ้าชุดสวยๆทั้งหลายใส่เข้าไปในตู้เรียบร้อย ไอ้ตัวดิฉันเองก็ไปอาบน้ำ ขนาดกำลังสระผมอยู่นั้น ดิฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนใครมาเปิดปิดตู้เล่น คือมันจะดังกุกกักซ้ำไปซ้ำมา ดิฉันก็คิดว่าคงจะเป็นน้องชาย มาค้นหรือหาของเล่น พออาบน้ำเสร็จก็ได้ไปถามน้องชายว่าเมื่อกี้เข้ามาค้นอะไรในห้องของพี่หรือเปล่า ปรากฏว่ามันกำลังช่วยพ่อซ่อมรถอยู่ ส่วนแม่ก็กำลังทำกับข้าวในครัว ที่แรกคิดว่าเรานั้นคงหูฝาดไปเอง ถึงตอนกลางดึก ดิฉันนั้นนอนอยู่คนเดียว แถมยังนอนปิดไฟด้วย เพราะเป็นคนไม่ได้กลัวและก็ไม่ได้เชื่อเรื่องผีใดๆทั้งสิ้น ตอนประมาณสักตีสองกว่าๆนอนก็ไม่ค่อยหลับ เพราะว่าได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากตู้เสื้อผ้าผ่านมาเป็นระยะระยะ พอตั้งใจจะฟังเสียงนั้นมันก็หายไป พอนอนใหม่กำลังจะเคลิ้มหลับ เอาอีกแล้ว ได้ยินเสียงอีก เสียงกุกกักกุกกักเหมือนตู้มันเปิดปิดเอง บางทีก็เหมือนเสียงตัวอะไรวิ่งอยู่ในนั้น พอลุกไปเปิดไฟ เปิดตู้ดูก็ไม่เห็นจะมีอะไร ดิฉันเลยปิดไฟแล้วก็กลับมานอนต่อ ไม่ทันจะหลับกลิ่นดอกไม้แห้งๆมาจากไหนไม่รู้ กลิ่นนั้นฉุนมาก แล้วก็มีกลิ่นน้ำอบไทยด้วย ชักจะแปลกประหลาดแล้ว ทั้งๆที่ในห้องก็ไม่ได้มีดอกไม้แห้ง หรือว่าน้ำอบอะไรพวกนี้เลย พอดิฉันเคลิ้มหลับไปสักพักก็ฝันเลย ฝันเห็นว่ามีเงาเดินไปเดินมาอยู่หน้าตู้เต็มไปหมด บางคนก็หยุดมองเรา บางคนก็กำลังคลานไปรอบๆเตียง ส่งเสียงคล้ายเสียงสวดมนต์พึมพำพึมพำ พอตอนเช้าเราก็เริ่มหวาดกลัวตู้นั้นแล้ว แต่ก็ยังไม่คิดอะไรมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเหนื่อยมาทั้งวัน เลยฝันบ้าฝันบออะไรสักอย่างนี่แหละ แถมยังหูแว่วอีกต่างหาก พอถึงคืนที่สองเรานั้นก็ได้เข้านอนตามปกติ ปิดไฟนอนเหมือนเดิมทุกอย่าง คราวนี้มันแปลกมากๆ พอดับไฟปุ๊บ ในความรู้สึกมันเหมือนมีคนมายืนอยู่รอบๆเตียงเต็มไปหมด มองไม่เห็นนะ แต่ก็รู้สึกได้ว่าพวกเขานั้นกำลังยืนจ้องมองเราอยู่ แล้วก็มีเสียงสวดมนต์แว่วออกมาเบาๆ ดิฉันคว้าผ้าห่มมากอดด้วยความมึนงงและก็สับสน แต่ก็ไม่ได้เชื่อว่าเป็นผี ตอนแรกก็คิดว่าคงเหนื่อยเกินไปอีกแล้ว เพราะว่าตอนกลางวันได้ไปรับน้องที่มหาวิทยาลัยมาทั้งวัน เลยอาจจะอ่อนเพลียเกินไป ก็เลยทำให้ประสาทแดกไปเอง ในวินาทีนั้นดิฉันได้ยินเสียงตู้เสื้อผ้าที่ปลายเตียงเปิดเบาๆ เราไม่ได้คิดไปเอง เพราะว่าคราวนี้ได้ยินเต็มสองรูหูเลย ตู้เปิดเบาๆ แล้วก็เงียบไป คราวนี้ดิฉันทำอะไรไม่ถูกแล้ว ได้แต่นอนตัวแข็งทื่อ กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนกับหนูตายมาจากไหนไม่รู้ เหม็นไปหมด กลิ่นมันฉุนมากๆ ดิฉันเริ่มกลัวแล้ว ก็เลยจะลุกขึ้นเอื้อมมือไปเปิดไฟในห้องนอน ยังไม่ทันที่จะลุกไปไหนก็มีเสียงไอแหบๆ เหมือนคนไม่สบายหนักมาก ดังขึ้นที่ปลายเตียง พอดีข้างๆตัวนั้นมีมือถืออยู่ มือถือก็จะมีไฟฉาย ก็เลยกดปุ่มไฟฉาย แล้วฉายไฟไปตรงตู้ที่ปลายเตียง นาทีนั้นดิฉันแทบจะช็อกตาย กับภาพที่แสงไฟส่องไปเห็นตามกลางความมืด ร่างคนกึ่งยืนกึ่งนั่งอยู่ในตู้เสื้อผ้า ลักษณะรูปร่างหน้าตาเขาเหมือนศพที่เคยเห็นในภาพของมูลนิธิกตัญญูไม่มีผิด ใบหน้าซีดๆบวมๆ เหมือนจะขึ้นอืดแล้วด้วย ผิวเป็นสีเขียวคล้ำๆ ในมือของเขานั้นมัดตาสังอยู่ด้วย ถือดอกบัวอยู่เลย เห็นเท่านั้นดิฉันก็ขว้างมือถือทิ้งไปไหนก็ไม่รู้ แหกปากโวยวายตะโกนลั่นบ้าน พ่อแม่น้องก็ตกใจนึกว่าเราเป็นอะไร เลยรีบวิ่งขึ้นมาเปิดไฟแล้วก็เขย่าตัวเรากันใหญ่ ตอนนั้นกลัวไปนานเลย คือหลอนไปเลย พอเล่าให้กับครอบครัวฟังแรกๆเขาก็ไม่เชื่อ แต่พอบอกให้ลองมานอนดูกลับไม่มีใครกล้ามานอนสักคน รุ่งเช้าดิฉันไปถามที่ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ที่ซื้อตู้นี้มา เจ้าของร้านและก็พนักงานเขาก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ประวัติตู้นี้ด้วยซ้ำ เขาแค่สั่งสินค้าไปแล้วก็มีโรงงานนำมาส่งให้ ตอนบ่ายจึงไปวัดแถวแถวบ้านไปให้พระท่านพรมน้ำมนต์ให้ แล้วก็เอาตู้ใบนี้ถวายวัดซะ เขาแค่มาขอส่วนบุญนะโยม หลวงตาพูดขึ้นมาลอยๆ ขนาดกำลังเดินดูอยู่รอบๆตู้ ดิฉันไม่กล้าเล่าอะไรเลย ได้ฟังแค่นั้นก็ขนลุกเกลียวไปทั้งแขน หลวงตาท่านไม่ยอมบอกอะไร แต่ดิฉันก็พอจะเดาออก ตู้เสื้อผ้าใบนี้คงจะเคยเป็นโลงศพมาก่อนแน่เลย แล้วอาจจะมีมือดีขโมยเอาไปทำตู้เสื้อผ้า แค่คิดก็สยองแล้ว พอกลับบ้านดิฉันก็ไม่กล้าปิดไฟนอนคนเดียวอีกเลย คืนนั้นต้องไปนอนกับแม่ ในห้องแม่ก็จะมีตู้เสื้อผ้าเหมือนกัน เป็นตู้เสื้อผ้าไม้เสียด้วย ไม่รู้ว่าตู้นี้จะมีอะไรหรือเปล่า ส่วนใครที่มีตู้เสื้อผ้าก็ลองสังเกตดูดีๆแล้วกัน